สมาชิกใหม่ของเรายังไม่เดินออกมานะครับไอ้พวกสลาม โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ดูผิดอ่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ แมงมุม ทารันทูล่า อันนี้น่าจะแพงใช่ไหม Quinzelxq อารุณสวัสดิ์ทุกคนในเช้าวันอังคารที่สองในฤดูใบไม้ร่วงนะครับผม วันที่หนึ่งผม ผมเล่นไปแล้ว เพราะว่ามันต้องมีการปลูกนะครับ ปลูกพืชอะไรแบบนี้นะ มันวุ่นวาย ก็เลยเล่นๆไปก่อนละกัน เปลี่ยนผ้าก่อน เอาตัวนี้ดีกว่า เพิ่งซื้อมา โอเค แล้วตรงนี้มันมันเป็น quest bug นะครับผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมัน bug อีกรอบนะครับ งง อยู่ๆก็ bug อันนี้ทำไมผมรู้สึกว่าผมให้ให้มาเฟืองพี่ลาดไปแล้วในวันสัตว์เลี้ยง หรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ อ่า อันนี้คือผมปลูกแล้วนะครับ อืม เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปเก็บมะเฟืองมากัน มะเฟือง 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 วันนี้ก็ไม่มี plan ในโครอยเลยนะครับว่าจะให้คลิปไปในแนวทางไหน <laughs> เป็น Let's Play แบบเหงาๆ อันนี้ผมจะไปทำสปริงเกอร์ใต้ทะเลนะ มันยังไม่ครบเลยมันต้องสิบอัน ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าจำผิดอ้อแล้วก็มีสมาชิกใหม่นะครับ ในในคอกวัวแล้วก็ในเล้าด้วย ออกมาเลย สมาชิกใหม่ของเรายังไม่เดินออกมานะครับ โอเค นั่นไง สมาชิกใหม่คนแรกของเรา คือน้อง อ้าว ไม่ใช่ คือน้อง น้องนกยูงนะครับ ชื่อว่าโอฟิเลียนะ แล้วก็อีกคนนึง อีกคนนึงชื่อว่าโจเซฟีนนะครับผม แล้วก็อีกคนนึงเป็นน้องนกกระทานะครับ ชื่อว่าเฮเซล โอเค อันนี้ครบแล้วน้องหมูตัวแรกชื่อว่าน้องแฮมิลตันนะ ตัวที่สองชื่อว่าแฮมมอนนะครับผม แล้วผมก็ซื้อแกะอีกตัวด้วยนะ นี่ ไม่รู้ว่าตัวไหนคือตัวพี่ อ๋อ ตัวนี้ก็คือตัวพี่นะครับแลมเบิร์ต แลมเบิร์ตคือตัวเก่านะ แล้วก็ อันนี้ฟอฟฟิงตัน ฟอฟฟิงตันเป็นน้องนะครับ น้องใหม่ <laughs> แล้วก็โกส โกสแพะนะครับ ครับ ชื่อว่าคริสเตียโนนะครับ ถ้าเกิดคนไม่เข้าใจผมอธิบายดีกว่า ถ้าเกิดคนไม่เข้าใจนะครับ ในภาษาฟุตบอลใช่ไหม ถ้าเกิดมีนักเตะเล่นเก่งๆอ่ะ เขาจะเรียกว่า GOAT นะครับ G O A T GOAT นะครับ <laughs> แล้วคริสเตียโนก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม เออ ป่ะ เก็บไข่ก่อน ตอนแรกผมจะให้น้องชื่อแบบ ซี อาร์ เซเว่น แต่มันจะ obvious เกินไป มันจะไม่ค่อย blend in กับเพื่อนๆอะแบบ เพื่อนๆชื่อ ชื่อเขาแบบหรูหรา เอ๊ะ นมแพะเรายังไม่เคยเก็บไปกัน นมแพะแล้วก็ขนแกะ โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บไว้เลยดีกว่า มันเกะกะ แล้วผมไม่เอาดอกลิลลี่เก็บแล้ว ขยันด้วย อ๋อ โอเค อ๋อ สรุปดอกไอริสกับดอกลิลลี่ผมก็ไม่มีออสเมียมนะ เออ ทำไม่เต็มเลย ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นพืชยักษ์นะ ตอนนี้ผมปลูกเป็น อ่า ฟักทองกับแตงโมนะครับผม ปลูกสองอัน เผื่อมันจะเหมือนกระหล่ำม่วงผมมาที่มันไม่เกิดอะ เสียใจ อุตส่าห์รอ รอจนถึงวันสุดท้าย แต่น้องก็ไม่เกิดมาอยู่ดี อืม ร้านน่าจะอยู่ที่ร้าน เดี๋ยวเราไปที่ร้านก่อน <laughs> ผมวาร์ปมาผิดอัน โอเค เอาคุยกับเขาไม่ได้อะ คุยไม่ได้เฉยเลย โอเค ทำไมมันคุยไม่ได้อะ แล้วผมจะ ผมไปขุด อันนี้ก่อน ทองแดง เพราะว่าผมต้องใช้ทองแดงอีกสามอัน อ่า เพราะผมเอาทองแดงที่ขุดมา ไป อัพอันนี้แล้วอะ ไม้กายสิทธิ์ลูมิน่า มันอันเนี้ย มัน มันมี ตอนนั้นผมมี essence เงิน อัพไม่พอ มันก็เลยต้องใช้ ต้องใช้การอัพไม้กายสิทธิ์ไปก่อน ไม่งั้นผมแบบรดน้ำตาแหกแน่นอน ไอ้พวกสลาม โอ้ย โทร อุ้ยมี เส้นใยทองแดงสองที่เลยโคตรคุ้ม เรียกได้ว่าผมขึ้นเหมืองได้แล้วเนี่ย คือมันคุ้มเกิน เนี่ยมันพอแล้วนะ ชั้นนี้ปกติมันไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวผมทุบไอ้พวกนี้กัน อ๋อนี่ให้มีด้วย มีสลามสองตัว ผมต้องเก็บเวลมอนเพื่อ เพื่อให้เวลต่อสู้ของผมมัน เวล combat อะมันแบบเวลสูงๆ เพราะเราจะได้ได้อันนั้นอะเดี๋ยวพวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวก loom อะพวกผ้า ผมจะค่อยขายตอนหน้าหนาวแล้วกัน เพราะว่า มันมีอันนั้นให้ปลูกด้วย มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรอะ cotton อะเออมันมี cotton ให้ปลูก ครบยังอะต้องรออันนี้กัน อันนี้ก็ปล่อยมัน run ไปแล้วกัน ขยะทั้งหมดที่ผมมี โอเค ครบแล้ว มันเก็บไป เก็บไปด้วยแล้วกัน ไปละ เราจะไปที่ร้านของโอโยโยนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมทำ ทำ quest ซ้ำอีกมันมันจะเป็น quest ซ้อนกันไปเรื่อยๆหรือเปล่า มันใช้สาหร่ายเคปนี่หว่า ไอเราก็คิดว่าใช้ essence อะจะดูผิดอะโอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ผมดูผิดแป๊บหนึ่ง โปรดให้อภัย เมื่อกี้ใช้เท่าไหร่นะสิบใช่ไหม <laughs> เอามาเกินดีกว่า เดี๋ยวต้องกลับไปอีก ดูผิดอะขอโทษได้ไหมล่ะ เอาไปสักยี่สิบยังไงก็พอแน่นอน ลืมเก็บบูดอกบัวอีกแล้ว โอ้ my god ย้ายถุงของโอโยโยมาอยู่ใกล้ๆนี้ได้ไหม เพราะผมไม่ได้พาทุกคนเข้าไปดูร้านร้านค้าเลยอะ มันเข้าได้หรือยังก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองเข้าดู โอเค อันนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเอาพืชเราไปนะ เขาไม่ได้เอานะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาเอา เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางได้ ไว้ก่อนอื่นแป๊บหนึ่ง พาทุกคนไปดู ที่ที่นานาเวอยู่ก่อน เข้าได้หรือยัง นี่ไงนี่ไง นานาเว โอ้นานาเวเขาเป็นบาร์เทนเดอร์อะดิ คุยไม่ได้อะ คุยไม่ได้อะ โอ้อันนี้เวที Baby Shark ตืดตืดตืด โอ้ยนี่ไงเข้าไปในบาร์ได้ ยินดีต้อนรับสู่ Sleepy Ale คว้าที่นั่งทุกที่ที่คุณต้องการ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมพากย์นานาเวเสียงเป็นยังไง ไม่เจอเขานานเกิน เฮ้ยสวยนะ เดี๋ยวลองไป ร้านค้าร้านค้า ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือยัง โอ้เข้าได้แล้ว มันเป็นลุงคุณลุงคนนี้ เรามาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้นะ แต่ว่า ต้องขายขายเมล็ดพันธุ์ไอ้พวกนี้ให้ได้ตามเป้าก่อน ถึงจะซื้อได้ อืม ตรงนี้ร้านสัก ดูเหมือนว่าเราจะยังใช้บริการพี่เขาไม่ได้นะ โอ้เจ้านั่นเอง ถ้าเจ้าต้องเข้ามา แต่ข้าค่อนข้างยุ่ง โอเค อืมเราเราจะใช้บริการเขาไม่ได้ โอเค วิธีการคราฟ ห้อง <laughs> ทองแดง ทองแดงแท่ง สองเลยเหรอ ผมคราฟได้แค่กี่อันเองเนี่ย สองอัน แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องลดอยู่ดีอะ ผมลดน้ำแป๊บ อ๋ออันนี้เก็บได้ โอเค เก็บเลย มีบางอันที่เกิดไม่เท่าเพื่อน ไม่เป็นไร โตไม่เท่าสิ ไม่ใช่เกิดไม่เท่า โตไม่เท่าเพื่อน ดารา เอ่อ ทั้งสองอย่างนี้มันเอาไปขายได้อย่าง เอาไปขายได้อย่างเดียว ขายอันละห้า อย่างละห้าแล้วกัน ผมดู quest กันนะ แค่จัดส่งผลผลิตเฉยๆ ส่วนอันนี้คือพาทุกคนไป ไปบนดิน ใช่ใช่ใช่ เอาไว้ทำคราวคราวหลังคราวหลัง เราลองมาทำอันนี้ไหม ว่ามันจะทำให้ผมบักไปถึงไหน เพราะผมก็น่าจะไม่มีอะไรที่มีสาระทำแล้วล่ะ เอ่อ สารสกัดออสเมียมใช่ไหม สารสกัด ออสเมียมห้า โอ้โหชีวิต มันนานอ่ะทุกคนมันนานมันนานเอาไว้ก่อนแล้วกัน มันนาน แต่ผมค่อยมาบอกในคลิปหน้าแล้วกัน ว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ตอนนี้เราไปไปเหมืองกันดีกว่า ไม่มีอะไรทำแล้ว ไม่มีอะไรทำก็ไปเหมือง เอาจามูไปหนึ่งขวดแล้วกัน เออ ผมลืมพูด อ่า ก็คือ ผมพยายามที่จะตีมอนให้ได้เยอะๆนะ เพราะว่า มันจะได้อันนี้ เวล เวล คอมแบท มันขึ้น แล้วเราก็จะได้ ไอ ไอตัวนั้นอะที่มัน duplicate ได้อะ อุ้ย มีสามอันเลยเหรอ ที่มัน copy copy ของที่เราไปใส่ได้ เช่นเราเอา kelp ไปใส่แบบสาหร่าย kelp อะไปใส่ มันก็จะ copy สาหร่าย kelp ออกมาให้เรา อันนี้มันน่าจะไม่มีเพราะเราลงมาแล้ววันนี้ ขอมอนเยอะๆเลยครับ อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว โอ้โห ของมันแบบเยอะๆ ก็เยอะจริง อืม โทร เอ้า อยู่ดีๆมันเด้งตัวขึ้นมาฟาดผมได้อีกเฉยเลย ผมโดนเกลี้ยน จะเอาทองแดง ขอทองแดงหน่อยครับ อยากขึ้นแล้ว ไม่อยากอยู่ในเหมือง ไม่ชอบลงเหมือง ผมไม่ชอบลงเหมือง ปลาทูน่าเอาไปขยายพันธุ์ได้ ไม่รู้ว่ามันแพงกว่า lobster หรือเปล่า ต้องไปเช็คราคาอีก ของมอน ของมอนอยู่นอกระยะก็ไม่ดึงให้ด้วย อันนี้ได้กี่อันแล้วเนี่ย ได้แค่สามอยู่เลย สามไม่พอ เราต้องการมากกว่านั้น อย่างน้อยเราต้องใช้สิบสองอันอะห้าคูณสิบสองเป็นเท่าไหร่ เราต้องเก็บอีกกี่อัน ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า สิบห้า หกสิบ จะจัดการแกให้หมด รู้สึกเหมือนตอนนี้มอนมัน drop drop ถี่ขึ้นนะ ผมมีพวกปลาแล้วก็แมลงแพงๆมาขยายพันธุ์เพราะว่าผมลงเหมืองเนี่ยแหละ ปัญญาจะไปจับเองอ่ะไม่มีหรอก ผมไม่ชอบจับแมลง ให้ผมเลือกระหว่างจับแมลงกับลงเหมือง ผมเลือกลงเหมืองดีกว่า อ้าว แมงมุมทารันทูล่า อันนี้น่าจะแพงใช่ไหม แพงไหม แป๊บหนึ่ง โอ้ สี่ร้อยหกสิบ นี่แหละ สุดยอด ของที่ผมจะขยายพันธุ์ขายแหล่งทำเงินของผม อันต่อไป แมงมุมทารันทูล่า ขอบคุณนะ เป็นไงล่ะ ถ้าผมจับเองนะ โอ้โห บอกเลยว่า ปีสาม ปีสี่ ก็ไม่มีวันจับได้ อยู่ใน อยู่ในแมปมันเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เลย รูปร่างตัวมันเป็นยังไง ดูดิในเกม โห น่ารักตัวอ้วน ถ้าเจอในจริงนี่ไม่ไหวนะ ผมไม่ได้กลัวแมงมุมขนาดนั้น แต่ว่า ไม่รู้ดิ มองมันไปเรื่อยๆแล้วมันแบบไม่ไหวอะ ตัวแบบขนๆ <laughs> ขาเยอะๆอะ อืม เฮ้ย ใกล้ ใกล้ได้แล้วนี่ แต่มันสี่ทุ่มแล้วอ่ะ ครับลูกอมก็พอมั้ง กินจาหมูแล้วมัน เสียดาย มันใกล้ ใกล้ครบแล้วอ่ะ เดี๋ยวชั้นสุดท้ายละ อืม แต่มันมีลงฟรีอีกหนึ่งชั้นอะ มานี่ ไอสลาม ห้าแปด อยากทุบมันให้หมดเลยอะกลัวมันมีสายใยแร่อยู่ ผมไม่อยากจะพลาด แต่เราก็ได้ครบแล้วนะ มีลงฟรีหนึ่งชั้น ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสิบนาที แต่คุณรู้ไหมในจริงตอนนี้เวลาตีหนึ่ง โอเค ขึ้นกันเลย อ้าว โอเค แล้วตอนนี้ที่เพาะแมลงผม โอ้ย เต็มพอดีเลย ผมจะได้เอาเจ้าตัวนี้ไปเพาะ ทูน่ามันแพงกว่า lobster หรือเปล่า เอ่อ แมงมุมทารันทูล่าผมมันแพงกว่าไอไอเนี่ย ไอแมงมุมสุนัขป่า ไอ wolf spider นี่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม เพราะงั้นคุ้มคุ้ม แต่ถ้าทุกคนมีไอตัวเนี้ยด้วงก้นกระดกเนี่ย ก็เอามาเพาะแทนแมงมุมได้นะ มันถูกกว่ากันแค่สิบบาท ไอ้นี่มันสองร้อยสามสิบ coral ใช่ไหมไอเนี้ยสองร้อยยี่สิบ coral เอ่อ ผมดูปลาก่อน อืม ปลาทูน่าสองร้อยสี่สิบ coral lobster แค่ร้อยสิบห้าเอง โอเค ไหนๆมันก็อันนี้เสร็จละ โอเค แล้วมันเที่ยงคืนแล้วอะเดี๋ยวผมไปนอนเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเช้าวันต่อไปมันจะลด energy ผมไปเยอะเกิน น้องไข่ แต่เราห้ามพลาดที่จะรูปน้องไข่ ผมจะโชว์หน้า เออเนี่ย ผมจะโชว์หน้านี้ให้ทุกคนดูด้วยว่าเขาปรับมาใหม่แล้ว เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น Let's Play แบบเหงาๆ หลังจากที่ผมอ่างอแง งอแงไม่อยากมานั่งตัดคลิปหลายวันนะครับ ใช้พักผ่อนช่วงปีใหม่เต็มที่เลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยทุกคนอีกรอบ <laughs>